รีวิวเที่ยวคนเดียวหนึ่งวันในมะนิลาพวกแกฟังไม่ผิดเนี่ยแหละมะนิลาเนี่ยแพทก็จะพาทุกคนไปดูความ
ใช่ คลิป
urbanize ของมะนิลากันบ้างก็คือย่านคนมีตังค์แหละแรกเลยก็คือย่านมาคาเขาว่ากันว่าย่านเนี้ยจะเป็นแหล่งรวมวัยรุ่นเขาเดิน
หรือ จุด ดี
ซึ่งถ้าพวกแกสังเกตดีๆนะคือร้านอาหารเกาหลีเยอะมาก
กัน
คิดว่าคนเกาหลีน่าจะมาอยู่เยอะพอตัวเลยอะแน่นอนว่ามันจะเริ่มต้นวันไม่ได้ถ้าไม่ได้
และ
grab กาแฟกันก่อนเลยแวะไปที่
แพท
Commune Cafe Bar and Roastery เนี่ยจะเป็นร้านดังสุดแล้วมั้งแต่งร้านเขาก็จะมีความ
เหมือน การตกแต่ง
hip hip หน่อยส่วนกาแฟก็รสชาติเลิศอยู่นะต่อกันที่ย่าน
ไป
บี จี ซี ที่เนี่ยเรียกว่าเป็นย่านเศรษฐกิจของมะนิลาเลยก็ว่าได้เห็นได้จากมีตึกสูงเยอะถนนหนทางก็ค่อนข้างดีทางเดินก็ดีนะ
ที่ จะเห็น
ไม่มีหลุมไม่มีบ่อเลยถ้าใครอยากมาช้อปปิ้งก็มารวมกันตรงนี้ได้เลยแบรนด์ชั้นนำต่างๆ
เรา พวก
ก็มากองอยู่ตรงนี้กันหมดแต่ว่าพวกแกเท่าที่เดินเดินๆดูนะ
แต่
ราคาก็ไม่ได้ต่างจากที่ไทยเยอะ แล้วก็ของอะแพทคิดว่าที่ไทยมีเยอะกว่าอีกส่วนที่แพทชอบสุดในที่นี่คืออะไรรู้ปะคือร้านหนังสือคือมันมีให้เลือกเยอะมากแล้วหนังสือทุกเล่มก็เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
แต่ เว้ย แล้วตอก
ย้ำความเป็นย่านคนมี